พยัญชนะไทย กอไก่ถึงฮอนกฮูก มี สี่สิบสี่ ตัว นักเรียนฝึกอ่านตามครูเลยนะคะ กอไก่ กอ ขอไข่ ขอ ขอขวด ขอ คอควาย คอ คอคน คอ คอระฆัง คอ งองู งอ จอจาน จอ ฉอชิง ฉอ ชอช้าง ชอ ซอโซ่ ซอ ชอเชอ ชอ ยอหญิง ยอ ดอชฎา ดอ ตอประตัก ตอ ฐอฐาน ถอ ทอมณโฑ ทอ ทอผู้เฒ่า ทอ นอเณร นอ ดอเด็ก ดอ ตอเต่า ตอ ถอถุง ถอ ทอทหาร ทอ ธอธง ทอ นอหนู นอ บอใบไม้ บอ ปอปลา ปอ ผอผึ้ง ผอ ฝอฝา ฝอ พอพาน พอ ฟอฟัน ฟอ พอสำเภา พอ มอม้า มอ ยอยักษ์ ยอ รอเรือ รอ ลอลิง ลอ วอแหวน วอ ศอศาลา สอ ษอฤๅษี สอ สอเสือ สอ หอหีบ หอ รอจุฬา รอ ออ่าง อ ฮอนกฮูก ฮอ